มันดีอ่ะ อ่ะ เดินเข้าไปนู่นนั่นน่ะ ดูทิวทัศน์ สวยงามมากเลยตรงเนี้ยถ่ายต้นหมากรากไม้บ้างก็ได้ โอ้โหเป็นแนวภูเขาสวยงามมากเลย ตากล้องบีรู้ไหมว่ามันเป็นแนวภูเขาอะไรน่ะ มันใช่ภูทับเบิกไหม
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเหรอ
ครับ
โอ้น่ะมันเป็นแนวเขาสวยงามมากเลยอะ โอ้นี่เป็นต้นไม้อะไรไม่รู้โยมมันเป็นพุ่มๆเนี่ย ต้นไม้พุ่มๆเนี่ยข้างทางที่เราเดินเนี่ย เป็นต้นอะไร สวยงามมากเลย ถ่ายพื้นดินมันก็ได้นะก็จะได้เห็นพื้นดินที่เราเดินมาดู
เอ๊ะอันนี้โห
ดินยังไง
ฝนชะดินไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ปลูกอะไรไม่ได้นะต้องปลูกไม้ยืนต้นอย่างเดียว
เหรอโอ้โห เป็นเหลือแต่หินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
เขาละ หินปน ดินปนทรายดินปนหิน พอชะเสร็จปุ๊บ
ทำไมมาทำเป็นขั้นๆอย่างเงี้ย
ก็จะปลูกไง
เหรอ
น่าจะปลูกเผือกปลูกมัน
โอ้ทำเป็นขั้นๆขั้นๆเลยเนี่ย
โอ้ข้างล่างอ๋อแท้เส้นนี้ไปนู่นฮะไปเขื่อน
อ๋อ
เนี่ยเป็นแนวสันเขื่อน แควน้อย
อ๋อ โอ้โหสวยงามมากเลยดูดินะ
นี่เรา
โอ้โห
อันนี้ที่ถ่ายนี่คือด้านหลังเขื่อนแควน้อยนะ
อ๋อ น่าดูดิสวยงามมากเลยเนาะ โอ้โห
ถ้าไปทางนู้นก็จะเป็นเขื่อนแควน้อย
เนี่ย
นี่แนวด้านหลัง
โอ้เนี่ยเขาพวกแมวเขาปลูกข้าวโพดไว้เหรอ ใช่ป่ะ
เดี๋ยว ใช่ครับ
หรือว่าคนไทยแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาตมาไปยืนต้องหินนั่นแป๊บส่องกันไปเนี่ย
ข้าวโพด เดี๋ยวจะพาไปดูเขื่อนแควน้อย
เหรอ
อันนี้มาดูด้านหลังเขื่อนแควน้อยก่อน
นี่มาต้องฟังกันเลย นี่ อย่างสวยงามเลย เนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์ประเทศไทย ที่ เขื่อนแควน้อยเหรอ
ครับด้านหลังเขื่อนแควน้อยยังไม่มีเขื่อน
ตรงนู้นสวยงามมากเลยนั่นน่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะแนวราบลงไปปลูกข้าวโพดหมดเลยนะ โอ้โห ตรงนู้นก็จะปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังอะไรเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สวยงามมากเลยอะ
โอ้โหช็อตนี้ได้บรรยากาศช็อตนี้โอเค
เราได้มีโอกาสมาดูบรรยากาศก็ได้ผ่อนคลายหน่อยเนี่ยโอ้โหปลูกข้าวโพดเป็นอย่างนี้มาเนี่ยดูดิเนี่ย โอ้โห ถ่ายพื้นดินเลยนะ น้ำมันไหลเป็นทางเห็นก้อนหินก้อนดินเนี่ย
เอาลงให้
ในร่อง มันเป็นธรรมชาติดิ
แล้วถ้าถ่ายไปเจอเพชรขึ้นมาอีกอ่ะ ยุ่งอีก ได
สบายเลย้เก็บใส่รถไปเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้โหน้ำเซาะเป็นร่องเลยเนาะ โอ้โห น้ำเซาะเป็นร่องเลยฮะ แสดงว่าตรงนี้มันเป็นทางน้ำเลยนะ โอ้โหบรรยากาศ ดีมากเลยเรามาบรรยากาศดีพอดีเลย ไม่ร้อนด้วย โอ้ย ถ้าไม่มาเราก็ไม่ได้เห็นธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ ถ้าเขื่อนแควน้อยแล้วก็ตัดต่ออันนี้แล้วก็ลงอันนี้ไปว่านี่จะผ่านแล้วนี่ครับคือวิวทิวทัศน์ด้านหลังเขื่อนแควน้อยเดี๋ยวจะพาไปดูเขื่อนแล้วก็ไปถ่ายเขื่อนแควน้อย อีกต่อหนึ่ง
โอเค สวยงามมากเลยอะ เอาใครเอากระถางอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่รู้ ใครเอากระถางมา <laughs> ใครเอากระถางมาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่ <laughs> โอ้โหสวยงามมากเลยอะ
เอ๊ะข้างๆมันทำไมขึ้นงามกว่าเว้ย
ข้างๆมี
ข้าวโพด